สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Super Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ซูจะมาเล่น The Flash นะครับ Hero The Flash เนาะโคตรเก่ง เป็น The Flash ป่านะครับ มาเรามาดูกันว่า The Flash เนี่ยมีวิธีการเล่นอะไรยังไงบ้าง ในฉบับซุปเองนะครับ โอเคฮะ อันนี้ผมมากับเพื่อนนะนี่เพื่อนผมนะฮะ โอเค อันนี้เพื่อนเราจะช่วยฟาร์มหลุมแรกก่อน ฟาร์มแค่ติดๆหน่อยๆ อย่างน้อยก็ฟาร์มเร็วขึ้นนะฮะ นี่ The Flash ของผมนะ เทคนิคจะเป็นอย่างนี้ skill 2ผมจะต่อยพร้อมกันนะครับสองกอง แต่นี่ไม่โดนนะฮะ ไม่เป็นไรช่างมัน แล้วก็วิ่งไปกลับสุดนะครับThe Flash เนี่ย passive แบบมันจะมี อะไรนะ วิ่งถึง10 stack เห็นไหมเนี่ยกำลังขึ้น3 4 5เนี่ยถ้า10 stack ปุ๊บ การโจมตีปกติครั้งต่อไปมันจะเป็นการพุ่งต่อยแล้วได้โล่นะครับ โอเค ซึ่ง skill 1เนี่ย skill 1 The Flash เนี่ย เวลาวิ่งไปสุดแล้วก็วิ่งกลับมาเนี่ย มันจะครบ10 stack พอดี แล้วเราต่อยปกติปุ๊บ มันก็จะเป็นการต่อย เพื่อเพิ่มโล่พอดีเป๊ะเลยนะครับ โอเค
Okay.
แล้วก็ skill 2นะฮะ เป็นการต่อยรัวๆปรึ๊ดอย่างนี้เลย เป็นการต่อยรัวๆ ซึ่งถ้าต่อยโดนครบทุกหมัดจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ของเราขึ้นนะฮะ โอเค ฟาร์มไปก่อนนะครับ เปรี้ยงเปรี้ยงไปไปเพื่อนไปลุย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  ฟาร์มก่อน เอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ดู เฮ้ยทำไมยอน what the fuck โหดเกิน ยอน Feel the Sun เหรอ Feel the Sun โดน โหดเกิน มาฮะด้วง ต่อย ต่อยธรรมดา โอเค ต่อยปรืดโอ้ย ผมน่าจะต่อยนะ แหมผมกดเร็วไปหน่อย <coughs> อันนี้เราดักได้นะ พยายามพยายาม เพราะ The Flash อ่ะ มันเป็นตัวคุก carry ที่ดีตัวหนึ่งอยู่แล้วฮะ เราต้องรอจังหวะนะครับ carry เขายืนหลังอยู่แล้ว เราก็พุ่งไปข้างหลัง เฮ้ย ได้ไหมนะ มีหน้า เฮ้ย ตัด creep ก่อน ตัด creep ก่อน ตัด creep ก่อน ไปไปพอแล้วได้แค่นี้แหละ creep ไม่ตายอีกตัวหนึ่ง พยายามอย่า เขาเรียกว่าอะไร ไปแล้วต้องกลับให้ได้ The Flash นะฮะ เป็นตัวเข้าต้องคิดหน่อยนะครับ ถ้าสมมติเข้าไปโดนมีหน้าคอปุ๊บเกี่ยว ulti โดนใบแล้วสมมติ skill หนึ่งอ่ะมันหมดระยะการวิ่งกลับพอดีอ่ะ คลิกหายเลยฮะ เทคนิคการฟาร์มผมจะเป็น skill ถ้าสมมติครบ10 stack กับ passive อ่ะผมก็จะต่อยก่อนนะ เพื่อได้รับโล่นะครับ แล้วก็ skill 2ทีนึง แล้วก็พุ่ง skill 1ไปกลับสุดนะครับ แล้วก็ต่อยธรรมดาอีกทีนึง เป็นการฟาร์มที่เร็วที่สุด เท่าที่ผมแบบลองทำมาแล้ว มันเร็วสุดแหละ เพราะมันใช้ passive มันเด้ง2ครั้งเลยไง มันก็ต่อยแรงด้วยแหละ แล้วก็เราได้รับโล่ด้วย เลือดเราไม่ต้องเสียไปกับการฟาร์มเยอะ เฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยเฮ้ยเอาเลยเอาดิเอาดิพี่มาแล้วโอ้โหจุกว่ะจุกเหรอจุกแล้วยังไงจุกแล้วยังไง ยังไงมันจะจุกเราปะวะอันแน่อันแน่จุกเปล่าจุกเปล่าจุกเปล่าเตรียมตัวเลยปึ๊บกลับปึ๊บต่อยปึ๊บเรียบร้อยทำไม่ได้หรอกจุกไม่ได้หรอก ป่าก็ไม่ต้องรีบนะฮะ ถ้า gank ได้ก็ gank แต่ถ้ายัง gank ไม่ได้ก็ หา timing ฟาร์มเลยนะฮะ ฟาร์มไปตัวเล็กตัวเล็กเกิดฟาร์ม blue เกิดอะไรเกิด object เกิดก็ฟาร์มไป เพื่อที่เราจะได้รวยนะ object ใหญ่ก็จะได้เป็น buff ทีม เฮ้ยน่าจะได้อยู่นะเอาไหมเพื่อนไอ้ก๊อฟอุ๊ยโดนดักว่ะชิบหายละ ไม่ได้ไอรี่มึงต้องตายไอ้เฮียไอรี่ไม่ตายพี่จะตายแทนไอ้หนี โอเครอดเฮ้ยไอรี่ไม่ตายว่ะ damage มันขาดแบบ ต่อยเดียวอะ damage ขาด หย่อมเดียวอะครั้งเดียวเลยอะโอ้โหเสียดายว่ะ ผมออกคาถาดูดเลือดก่อนเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวเขาว่า burst เยอะ มีทั้งด้วง โรเลออนไอรีไงมัน burst แบบแรงอะ แรงเกินไปมีโจ๊กอีกคนมีโจ๊กอีกตัวหนึ่งแบบ ถึงเราจะชนะทางโจ๊กนะแต่ว่าเขา burst แรงอ้าวด้วงเอ้ยชิบหายละโทษว่ะเพื่อน ได้อยู่ปะได้อยู่นะถ้าเขาไม่มีพุ่งอะ ได้อยู่ด้วงด้วงได้ด้วงได้ไอ้โอ้โห โอ้โหงั้นมึงละกัน เฮ้ยรอก่อนรอก่อน skill มาแล้วอุ้ยชิบหายโอ้โหไม่ตายตัว damage ขาดว่ะ จะเอาเหรอจะเอาอย่างงั้นเหรอต่อยพุ่งกลับเกือบแตกนะเพื่อน ไม่กลับแตกนะเพื่อน เอามังกรดีกว่าปะ ยังไม่8 นาทีเน้นมังกรนะฮะ สรอ สลับเลยใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยไอริน่าจะได้อยู่นะปึ๊บปึ๊บนี่แน่ไปเลยพุ่งหนีเปล่าพุ่งหนีเหรอพุ่งหนีเหรอพุ่งไม่รอดพุ่งไม่รอด โอเคได้ไอริมา1ตัวแล้ว solo queue โอเคเอา dark เอา dark เพราะว่าเขาเอามังกรไปแล้วเราก็เอา dark ไป เพื่อนมีใครมาช่วยดังไหมกลัวไอรีมันโผล่มากลัว surprise motherfucker ต่อย skill 2เห็นไหมผมจะพุ่งสุดกับสุดไงมันก็จะได้10 stack แล้วต่อยมันจะได้โล่ จะได้แบบไม่ต้องเสียเลือดฟรีๆนะครับเฮ้ยไอริเอามังกรเล็กอย่างนั้นเลยทำเป็นไปก่อนทำเป็นหนีแล้วก็มาอีกแล้วไอ้น้องมาแล้ววิ่งเร็วเฮ้ยเอ้ย ตอนแรกกะว่าจะ ulti นะแต่คิดว่ามันไม่น่าทันอ่ะ อ้าวไม่กลับเหรอไม่กลับเหรอ ไม่กลับใช่ไหม จะกลับไม่กลับจะกลับไม่กลับ กลับหรือเปล่ากลับหรือเปล่า ไม่กลับตายนะไอริอะ กลับแล้วปะวะเอ้ยยังไม่กลับอ่ะอ้าวแตกดิโอ้ย เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเราจะทำเป็นเคลียร์เสร็จแล้วเราทำเป็นวิ่งไงไปละทำเป็นวิ่งหนีละฟืบแล้วก็ยูเทิร์น รอ เข้าไปแล้ว ไอริจัง แตก จิตวิทยาไอ้น้องเฮ้ยป้อมกลางโอเคเพื่อนทันอยู่ เขาเรียกว่า U-turn U-turn step ทำให้ตายใจแล้วก็วนกลับมาคิว ต่อยโอเคเห็นไหมต่อยป้อมแรงนะ เนี่ยแรงนะทำเป็นเล่นไปเกือบพันนะ หรือถึงพันวะนะ แรงอยู่นะ พอออกไอเทมฟาร์มอะ ดาบฟาร์มไง เหมาะกับ The Flash สุดๆเพราะว่าไอ passive The Flash อะถ้าครบ10 stack แล้วต่อยอะ มันจะต่อยแรงนะฮะมันจะต่อยเป็นเวท แล้วไอเทมดาบฟาร์มหรือถ้าคนที่ไม่ได้เล่น The Flash ฟาร์มออก Apocalypse อะ เวลา skill เสร็จแล้วต่อยอะโอ้โห skill หนึ่งฟื้บฟื้บแล้วก็ต่อยโอ้โหใช่เลย combo นี้เลยเอาไหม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 อ้าวพุ่งแล้วนี่แตกสิเรียบร้อย พุ่งแล้วนี่ ฟาร์มไหมอ้าวมงกุฎมาแล้วบอกเลยว่า damage จัดจ้าน ผมอาจจะไม่ได้เล่นสาย burn ครับแต่ผมเล่นแบบ สายที่แบบคอมแรงด้วยแล้วก็ตัวเองไม่ตายอ่ะ มาเอาป้อมเฮ้ยโจ๊กเฮ้ย hello motherfucker หนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยเฮ้ยมีน่าเฮ้ยเฮ้ยมีน่าโอ้ยวีล่าเราขอโทษเดี๋ยวเราเอาโจ๊กกลับให้ไอ้โจ๊กแตกเรียบร้อยปับเรียบร้อยย้อนสวยงามเฮ้ยด้วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมันไม่เอาเราเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายมันไม่เอาเราอ้าวดักดิ ดักดิเดี๋ยวเอาเละก่อนเละก่อนเละก่อนมาแล้วเพื่อนขอ4 วิ 3 วิ 2 1มาแล้ว เฮ้ยด้วงว่ะด้วงน่ากินเฮ้ยล่างว่ะเอาไงดีวะไม่ทันละ ไม่ทันละเอาไงดีวะไปทันไปกลางก่อนแล้วกัน ไม่หิวไม่หิวเอาป้อมก่อน ไม่งั้นนะน่าจะเข้าป้อมในอยู่เนี่ย โอ้เพื่อนเกิดแล้วว่ะไม่ทันแล้วแหละ งั้นไอริ ถ้ามันกลับตรงพุ่มนั้นนะถ้ามันกลับตรงพุ่มล่างนั้นนะมันแตกอะบอกเลย เฮ้ยเฮ้ยมันเอาตัวเล็กเราอยู่ เอาไงวะเอาไงวะไปไหนแล้ววะออกไปนู่นละเลนกลางเพื่อน ไอลีไอลี ดาวกระจาย ออกตัดเลือดดีกว่าวะ ได้ เจาะเล็กมาแล้วอุ้ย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 อันตีก่อนเลยครับอันตีก่อนเลยครับนี่ไงพุ่ง เอาไงดีนะพุ่งกลับดีไหมนะ ไม่กลับดีกว่าเห็นไหม เนี่ยถ้าสมมุติผมไม่มีคาถาดูดเลือดนะผมแตกแล้วเห็นปะถึงจะมีอันตีก็เถอะยังไงก็แตกฮะ โรไลออน โรไลออนมาดิมาดิ ต่อยต่อยพุ่งหนีดิพุ่งหนีดิอ้าวไม่พุ่งเหรออ้าวแตกดิ แตก เรียบร้อย easy เดี๋ยวแฟร์ต้องใจเย็นนะฮะอย่าใช้พุ่งมั่วนะ บางคนเฮ้ยเชี่ยมายังไงเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่งเฮ้ยกดผิดชิบหายแล้วตายปะวะต้องไม่ตายโอ้ยจุกจุกจุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงดีวะยังไงดีวะสวนดีไหมวะสวนสวนไม่สวนนะเพื่อนมาแล้วเอาไงดีวะไอ้ก๊อฟเอาไงวะเพื่อน อ๋อเรียบร้อยแล้วมียอนอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยโดนลูด โหเป็นไงโคตรจุกปลาดาวกระจายมาอุ้ยถ้าโดนคือแตกแล้วนะ <laughs> จุกจัด โอ้โหเซอร์ไพรส์เลยวนกลับไปเจอมันเฉย แล้วเมื่อกี้โลกด้วยเห็นไหมกำลังพูดเลยว่า skill หนึ่งอ่ะอย่าใช้แบบโลกๆนะถ้ากดย้ำๆอ่ะมันจะแบบจึ๊กๆอ่ะมันไปไม่สุดอ่ะ แทนที่จะแบบหนีได้อ่ะไปกด2จึ๊ก double จึ๊ก <laughs> double จึ๊กอะไรวะเนี่ยแม่งกลายเป็นแบบว่าอยู่ที่เดิม เมื่อกี้เกือบแห้งแล้วไง ดีมีคาถาดูดเลือด item พระเอกเลยเนี่ยคาถาดูดเลือด ไปเอา dark เพื่อน เอามังกรเหรอ มังกรก็ได้อะไหนๆก็เปิดแล้วเอาก็ได้ เพิ่ม damage สักหน่อย ไป ลุย แต่ก็อยากได้ dark เนี่ยโจ๊กเกอร์อยู่ตัวเดียวเหรอครับ อยู่ตัวเดียวเหรอเพื่อนโอ้โหมันรู้ตัวเร็วว่ะ ถ้ามันยังลึกมาอีกแบบ ก้าวเดียวนะแตกแล้ว โหอยากเข้าไปว่ะอยากเข้าไปกวนส้วนตีนมากๆอยากเข้าไปกวนส้วนตีนมากๆปามาเวทให้หมด เลนบนไม่มีคนดูนะทีมตรงข้ามเลนบนว่างนะ ไม่ดูเหรอ ต่อยไม่ดูแน่นะไปแล้วจ้า เอาด้วงมาดิด้วงมาดิด้วงก็มาดิด้วงแล้วไงอ่ะด้วงแล้วไงอ่ะจะหนีไปไหนอ่ะหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน เฮ้ย surprise motherfucker จูจุ๊บไปหนึ่งทีจุ๊กครับจุ๊กจุ๊กต่อยหนีจุ๊กจุ๊กจุ๊ก สบาย easy เป็นไง step เทพ <laughs> จุกอะส่งจูบไปส่งจูบไปเขาไขว้เขว เขาเรียกว่าละทวย ปามาเห็นไหมเลือดเต็มแล้วคาถาดูดเลือด very good สุดๆโคตรแรงด้วยเดอะแฟตอะแรงนะเว้ยทุกคน นี่คือตอนนี้ผมล้วง combo เดียวแตกหมดเลยนะ ยกเว้นมีนานะเพราะผมไม่ได้ออกจอเกาะใหญ่ไม่ได้ออกจอเกาะเวทใหญ่อะ โอ้ what the fuck วีล่าโคตรแรง ไม่ได้ละยอมไม่ได้ละต้องแรงกว่าวีล่า มาดิมาดิ มีใครสักคนไหมไอริก็ได้มาดิ ขอหน่อยนั่นแหละที่เรารอคอย พุ่งไปแล้วโจ๊กเกอร์นี่ไงเรียบร้อยแตกตุ้ม ไปแล้วจ้า stack 6แล้ว7 8 8 9 stack ครบแล้วเอาไงดีวะเอาไงดีวะ อยากได้สักตัว เฮ้ยมาหน่อยอีกตัวขอตัวนึงไอ้ยอนอย่าเพิ่งซอยย้อนอย่าเพิ่งซอยโอ้โห ยอนซอยแรงจัด ต่อยเรียบร้อยเกิดปะวะไม่เกิดเฮ้ยมีคนเกิด โอ้ เป็นไง The Flash ฟาร์มคาถาดูดเลือด number one นะครับทุกคน เอาไปเล่นเลยคาถาดูดเลือดเนี่ย The Flash คือแบบ ทั้งวันอะ
Yeah, I just took a quick
ดู damage ยังไม่ได้ดู damage ตัวเองเลยวะเท่าไหร่วะเนี่ย ไลท์ก่อนไลท์ก่อน damage 97,000 26.3 เยอะสุดในทีม เยอะสุดในเกมเลยนี่หว่า เป็นไง โอ้โห The Flash ฟาร์มอย่างหนุก โอเคฮะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ซุปด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจซุปตุ้ยจะได้เป็นกำลังใจซุปทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเรามาเจอกันนะครับ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บจุ๊บ